สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย แมดทอยนะครับ วันนี้นะ ผมมีรถบังคับโมเดลเจ๋งๆนะครับผมบังคับได้จริงๆนะครับผมจากค่าย RASTAR นะครับผมเป็นรถลิขสิทธิ์แท้นะครับผมก็ มีทั้งหมดนะครับผมอยู่เจ็ดคันนะครับผมเจ็ดคันนี้ ประกอบไปด้วยก็มี Nissan GTR Porsche นะครับ อ่า Ferrari ห้าเก้าเก้า แล้วก็ Bugatti Veyron นะครับ Bentley Lambo แล้วก็ Ferrari สี่ห้าแปด นะครับผม ถ้าเกิดว่าท่านอยากดูผมรีวิวตัวไหนนะ ให้กดนะ กดใน YouTube เลยนะ ก็คือกดรูปตามนี้เลยนะ เนี่ยอยากดูคันไหนกดเอาเมาส์ชี้หรือกดได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเด้งไปที่คลิปนั้นได้เลยนะครับผม กดได้เลยนะ กด กดเลย วันนี้ผมตุ้ย แมดทอยนะ มีของเจ๋งๆมานำเสนออีกแล้ว นั่นมันมีชื่อว่า เจ้าตัว นิสสัน สามห้าศูนย์ แซด แปลไม่ใช่นะครับ Nissan GTR นะครับผม เจ้าก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผม ก็คันนี้ผมตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็น จี ที อาร์ รุ่น Limited นะครับ ที่เป็นสีแดงนะครับ หายากมากๆนะครับผม ปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีขาวแล้วก็สีดำทั่วๆไปนะครับ แต่นั่นก็อาจจะมีเราอาจจะเห็นกันมาบ่อยแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับ เป็นคันที่นิสสันทำมาฉลองนะครับผม ก็เป็นเวอร์ชันอะไรสักอย่างที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่จำไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวยังไงจะมาบอกเพิ่มเติม แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นสีแดงนะครับผมก็ แน่นอนครับ ไฟท้าย ไฟท้ายโดนัทนะครับผม ที่ ผู้ชายหลายคนใฝ่ฝันนะครับผม ก็แน่นอนเรามาดูเส้นสายด้านข้างนะครับ นี่ไม่ใช่รถโมเดลนะ แต่เป็นรถบังคับนะครับผม บังคับได้จริงๆเลยนะ ล้อนะครับผม ล้อนี่ก็เป็นสีที่อ่าก็สไตล์ จี ที อาร์ แหละครับ สีเทานะครับ สีเทาลมควันนะครับ ก็ เรียกว่าสีอะไรดี สี grey แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ จี ที อาร์ นะครับ นี่นี่ของแท้นี่ต้องมีตัว นี่นะครับ โลโก้นะครับ โลโก้ จี ที อาร์ นะครับผม นี่โลโก้นี้แสดงถึงความโหดร้าย ดุดัน แล้วก็เป็นโลโก้ที่ผู้ชายหลายคนใฝ่ฝันนะครับผม วันนี้มานำเสนอให้ท่านแล้วในราคาแค่พันกว่าบาทนะครับ จัดรถรถจริงนี่โอ้โหหลายล้านนะครับผมเกือบสิบล้านนะครับ คันนี้ก็ถือว่าราคาคุ้มค่านะครับ เป็นงานลิขสิทธิ์แท้นะครับผม ก็ตัวนี้มีภายในด้วยนะ ภายในเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นี่ภายใน ว้าว เห็นไหมละเอียดถึงขนาดเบรกมือนะเบรกมือเขายังทำมาเลยนะครับผม ก็ข้างในนะครับผมนี่ข้างในพวงมาลัย จี ที อาร์ ช่องแอร์ต่างๆนะครับผมก็ทำมาได้สวยงามสมจริงนะครับผมก็ถือว่า ผมชอบนะ รถอะไรก็ช่างที่มันมันไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างเดียวแต่ว่ามันเขามีตำนาน ในของตัวเขาเองนะครับผม กับ generation นี้นะครับผมเจ้า จี ที อาร์ รหัสตัวถัง R สามสิบห้า นะครับ เดี๋ยว แน่นอนครับรีโมทเดี๋ยวเรามาดูรีโมทกันก่อนนะ นี่เห็นไหมครับรีโมทเขาก็จะเป็นรีโมท แบบพวงมาลัยนะครับผม แบบนี้นะครับพวงมาลัยนี่เนี่ยเลี้ยวซ้ายขวาได้นะครับ มีไฟท้ายด้วยนะมีไฟท้าย นี่ว้าวไฟท้าย ให้กล้องชัดๆนิดนึงนะผมซูมโฟกัสกล้องใหม่ก่อนโอเค ไฟท้าย ว้าวนี่ไฟท้าย นี่เห็นไหมผู้ชมสังเกตดูดีๆนะ ทีเด็ดเขาเลยนะเขาจะเป็นไฟท้ายแบบโดนัท ไฟท้ายโดนัทนะก็คือว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยไฟท้ายโดนัทครับ นี่ เอกลักษณ์เลยนะครับผมเจ้าซามูไรตัว ก็อดซิลล่าผสมก็อดซิลล่าที่ทำให้ทั่วโลก หวาดกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายรถต่างๆนะครับที่ผลิตรถสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมีไฟหน้าด้วยนะ ว้าวโอ้โห ไฟซีนอน ไม่มีนะไอประเภทแบบมาเป็นไฟสีเหลืองๆนะครับผมนี่เขาเป็นไฟซีนอนเท่ๆไปเลยนะครับ ถือได้ว่า สุดยอดจริงๆเดี๋ยวเรามาวิ่งกันดีกว่า ว้าว ว้าว สวยงามครับสวยงาม นี่ สวยงามครับนี่ไฟไฟเขาก็สว่างมากๆเลยนะ นี่ก็ก็เหมือนที่บอกครับว่า รถคันนี้นะครับผมเป็นรถบังคับโมเดลนะครับคือเราไม่ได้เน้นแรงจนเป็นรถดิฟอะไรอย่างนั้นนะ แต่ว่าเขาก็ถือว่าเขาทำมา เป็นรถบังคับที่วิ่งโชว์ได้สวยงามสมจริงนะครับเฮ้ยโอ้โห ดิฟได้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ไม่รู้ติดในช็อตหรือเปล่าเดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่ อุ้ยเจ้าเจ้าก๊อตจิหรือคันนี้ จี ที อาร์ Godzilla นี่ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลย เดี๋ยวมาใกล้ๆกล้องดีกว่า ว้าวรถคันอื่นเขาทำไม่ได้นะแบบเนี้ย นี่เขาต้องซ่อนความลับอะไรสักอย่างอยู่ในรถคันนี้แน่ๆเลย ทำไมนะ ว้าว โอ้ย สุดยอดมากๆครับกับรถเจ้ารถโมเดลเจ้ารถโมเดลนะครับยี่ห้อ RASTAR นะครับ ค่ายนิสสันนะครับผม รุ่น จี ที อาร์ นะครับ R สามสิบห้า นะครับก็ สุดยอดมากๆใครอยากได้เป็นเจ้าของนะอย่าลืมนะราคาราคาย่อมเยาด้วยครับราคาไม่แพงนะครับปกติรถโมเดลพวกนี้ถ้าขายกันตามห้างนี่ก็ ราคาถือว่าไม่ธรรมดากันทีเดียวครับ แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะถือว่า ราคาแค่พันต้นๆอ่ะ ถือว่าถูกแล้วก็ คุ้มค่ามากๆครับกับการสะสมนะครับผมก็ยังไงแต่ถ้าใดซื้อหลายคันเนี่ยผมมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะ พร้อมกับของแถมพิเศษยังไงก็กิ้งก้างติดต่อโทรเข้ามาได้นะที่ตุ้ยแมดทอยนะเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับผม ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด มีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะครับผม ยังไงผมและเจ้า จี ที อาร์ คันนี้นะครับผมขอตัวไป เฉิดฉายบนท้องถนนก่อนนะครับผมยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าติดตามชมคลิปเด็ดๆของเล่นนำเข้าสุดเท่สุดเจ๋งของแท้จากตุ้ยแมดทอยในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวจากตุ้ยแมดทอยในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะ ชอบคันไหนสนใจคันไหนโทรสั่งกับตุ้ยแมดทอยได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม นะครับย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศนะผมตุ้ยแมดทอยต้องขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับชอบคันไหนอย่าลืมโทรกิ้งกังสั่งซื้อมาเลยๆนะ วันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบาย ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเท่จากตุ้ยแมดทอยคนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามเลยนะกด กด ถ้าพลาดแล้วหาว่าไม่เตือนนะ ว้าว โอ้ยจะสว่างแสบตาไปไหนครับพี่ดูซิโอ้โห สุดยอดครับ ก็คันนี้สวยงามน่าเล่นนะครับ สวยงามน่าเล่นก็ เป็นอีกหนึ่งคันนะครับก็ถือว่าชอบอะชอบพวกรถสปอร์ตแนวอย่างเงี้ยครับมัน มันดูเป็นมันดูไม่เบื่อรถอย่างเงี้ยนะผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมัน ผมเรียกว่ามันเป็นรถที่น่าสวยงามน่าสะสมแล้วก็ดูมีพลังในตัวของเขาเองนะ